ขึ้นเลย มันตามตัวนี้
อ่า
มันขึ้นเลย
ก็คือทีแรกคือบินเป็นเลย
เนี่ยมันก็ต้อง
เป็นเหมือนกันบินเขาก็สองตัวในตัวเก่า
เราจะต้องรู้จักเรียนรู้เกี่ยวกับการเรียกของตัวเขาเอง พอเราเลี้ยงสองตัวปุ๊บเราจะรู้ว่ามันร้องปิ๊บปิ๊บเหมือนกับที่เราเป่ากันเนี่ยมันหมายความว่ายังไง มันร้องแกล้แกล้แกล้หมายความว่าไง มันร้องโอ้เหมือนกับตัวด้วงอะจี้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 หมายความว่ายังไง มันก็จะมีเรื่องของสังคมของตัวนกเอง
หิว
นะไอหิวนี่แอดแอดแอดอย่างนี้อยู่แล้วเวลา <laughs> step แรกทุกคนรู้
อ้าวปล่อยเลยตัวต่อไป กลัวพี่แมวไม่กลัวเลย
น่าเด้
เอาเลย
รายงานก่อนเลย
สีเหลืองก็มองง่ายกว่าสีฟ้า
แต่มันแต่อีกน่าจะ20 นาทีจะมืด
ใช่ใช่โอ้นี่พอดีเลยนะ พอดีเลย
ก็พอดีนอนค้างไง
นี่ก็ลงเวลาเดียวกันกับ3เนี่ยประมาณย่านเนี้ยโพเพโพเพเนี่ย
เริ่มอยากกลับมาเริ่มอยากกลับ
เรียกดิเรียกดิ
แต่อันนี้มันคือเรียกมันลงหาเจ้าของไงตัวนั้นมันไม่ยอม
สลิงอยู่นู่นนี่ว่ะ
ไม่เยอะหรอก
มีแต่เอานกไปที่คอแล้วตัวเองเอาไปเรียกตรงโน้น
มันบินตามไปเลย มันบินตามไปเลย
อ๋อบินตามเลยใช่ไหม
หลังๆมันไม่กินเลยนะ ดูดิ
มันไม่รอเรียวนี่
น้องนายอะไรเนี่ยโพส
ออกมาเลยลูก
ไปซีไหมต่อไปไม่เงียบมาถึงเลย
อันนี้สอบ
เห็นพิมพ์อยู่
เสร็จ4 โมง
เห็น
ต้องมีสัญลักษณ์มือบอกมันไปเลยก็ได้ถ้าอย่างนี้ไม่ได้กินทำซ้ำๆไป3-4 รอบมันจะจำมันจะไม่เดินตามมันจะไม่บินตามแล้ว ต้องใจแข็งถ้าจะเอาวินัยจริงต้องใจแข็งหน่อย
ไป
ไม่ต้องกลัวมันอดได้ถึง2 วัน
เฮ้ย
ก่อนที่มันจะล่วงลงไปเองจากคอน
มันก็ไม่มาแล้ว
พองขนตลอดเลย
ไม่เกินคืนนี้อ่ะเสร็จ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ตัดไปเอาแล้วขึ้นต้นไม้แล้วต้นไม้ต้นไม้แล้วเว้ยต้นไม้แล้ว
พยาน
ไปเมื่อกี้ก่อน
โทรรายงานภรรยาแล้วอาจารย์นี่ถ่ายแล้วโทรรายงานภรรยาแล้ว
ได้คืนแล้วได้คืนแล้วนะจ๊ะยังไง
เรื่องนี้ลืมสัมภาษณ์เรื่องนี้เล่าให้ภรรยาฟังหรือเปล่าครับ
ทีแรก
สาวมันรับไปแล้วเปล่าเอารถพี่สาวมาไง
ทีแรกนี่ที่บ้านนี่เขาเก็บที่นอนออกไปไว้ข้างนอกแล้วไง
เมื่อกี้ที่โทรบอกว่า
ฝึกได้แล้วค่ะ
มันกินข้าวไม่อยู่
โชคดี
รอดไป
ใส่ขนกลับมาใส่ขนให้เขาใหญ่เลย
สะบัดใหญ่เลย
ไอตัวใสนี่ตัวที่ไป
ใช่ก็ใส่ขนให้เขาใหญ่เลยกลับไปอ่ะไปมา
คิดถึงคิดถึง
ต้องแข่งค่ะอาจารย์สองตัวเนี้ย
หลงอ่ะ